Today มาแบกกูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง เอ พี อยู่ที่ข้อมึงมึงเลยขอตังค์แม่แล้วก็พ่อมึงฟังแล้วจำไว้มาบ้ากำลังครอบงำกูสั่งเพลงแบบไหนมันก็ไม่ชอบกันหรือว่ามึงได้อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็รู้เรื่องที่มึงท่อดัง Today มาแบกกูจะล่อมึงไม่จำเป็นต้อง เอ พี อยู่ที่ข้อมือกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูสั่งเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่ามึงได้อยากจะทิ้งว่าไม่ได้ลอกมาเอ๊ะอะเหี้ยไรมึงก็ลอกกันมาคนนู้นด้วยก็รู้เรื่องที่มึงท่อดัง Yeah สไตล์ผมซีว่าพวกกูเคยเป็นเพลิกไม่เติมกันครั้งละนิดหรอกสองปีที่แล้วกูก็ทำไม่ดูไปคู but I'm a split ก่อน M I E ในแบ็กกูไม่มี strap cause I'm a dick น้องช่วยไม่บอกว่าไรไม่ดียัดแม่แค่ตัดมันทิ้งเนาะ
กูจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ อีดอกทอง
Yeah, yeah, yeah. I know I know what I am. twenty-four K lock up in the bag. Smoke real top pop up with my gang. แม่กูต้องได้เงินล้านไม่ก็แบรนด์ปัญหาที่เข้ามาแค่ had it ผ่านเยี่ยมเลยมาเยอะแยะมากกว่า credit กูไม่get the list say fuck mathematics Fuck it me I don't fuck with the static yeah. สิ่งที่ทำขาดหวังมานานนะธรรมดาเป็นหมัดแรกแต่ว่าสิ่งที่กูจะวาดฝันมานานคือเอาเงินหลักล้านไปกราบแม่ ชีวิตกูได้ลิ้มได้ลองรสชาติสนองมันกับแกล้มต้องมาคอยเตือนตัวเองในทุกวันว่ากูจะทำมันเพื่อใครเป็นอย่างแรกเดมาแบงกูจะล่อมึงมันจะเป็นต้อง เอ พี ที่ข้อมึงกูมีพ่อมีแม่มีเพื่อนมีพ้องมีพี่มีน้องที่กูจะป้องกันกูจับเพลงแบบนั้นมันก็ไม่ชอบกันหรือว่ามึงเนี่ยที่ว่าไม่ได้ลอกมาเอะอะเหี้ยไปมึงก็ลอกกันมาคนรู้ด้วยกูรู้เรื่องที่มึงท้อได้ Yeah,
ยกไม่ได้ยกไม่ได้ขึ้นไป
D O B D O B D O B Yeah.
Can you bring me some new shit?
Yeah, yeah, yeah พวกกูนั้นเฟอร์ปอเหมือนฝึกวิชา กูพ่นควันแล้วก็หายไปที่ลับตา I got big P ไม่ใช่ big C with the big ยาในมือกูถือแก้วขับไม่ได้ซิป When I walk to the club มือกูถือ double cup แล้วกูเห็นพวกสาวๆอย่างกับพริบตา แอลกอฮอล์พี่ไม่จับเพราะพี่ smoke กันแต่ผัก baby girl เธออยากกลับให้เธอซิปมา และพวกพี่ซิปเป็นเซิร์ฟไม่ใช่วิสกี้ในชีวิตจริงไม่ใช่ละครอยู่ในดิสนีย์และพอชีวิตฮิปฮอปด้วยโทมัยฮิปปี้เห็นพวกมึงยังกีเกาแต่ยังมา diss พี่ Damn กูยังเห็นแม่งมองยังข เห็นพวกแม่งแสดงเห็นพวกแม่งฟอพวกมึงแม่งคิดจ้องจะแทงพวกมึงแม่งปลอมเกมนี้พวกกูทำคะแนนพวกกูแค่มีหมูแข้งทองแก้วกูมันซ้อนกันอยู่สองใบ Baby girl ชีสังหรณ์ว่ากูสองใจ เธอไม่ยอมให้ตัวผมไปเป็นของใครตรงนี้ผมไม่สามารถอยู่เธอก็รู้ว่าผมต้องไป และพวกมึงเจอกูได้ถ้ามึงคล่องไงพวกกู smoke กันแต่บ้องถ้ามึงข้องใจตอนมึงปากดีตัวกูถือปืนขึ้นลำกล้องกูไล่เมียมึงกลับไปที่ซ่องไงกูไล่เธอน่ะกลับไปที่ซ่องแต่ว่าเธอติดคอมเลยมาโผล่อยู่ที่ห้องกูกูนับตังค์ตอนที่อยู่ในห้องธนบัตรมีเป็นฟอนชีต้องการที่จะจ้องดูเธอบอกหัวใจของเธอพังชีต้องการซ่อมรูเธอเปิดเพลงแล้วก็ลองชีเต้นท่อนกูไอชีไม่อยากจะดูด down ชีไม่อยากจะดูดบ้องอย่าดูไอ้จอนกู ฮะ ไอชีไม่อยากจะดูดบ้องอย่าดูไอ้จอนกู Yeah, you can do that, girl. You can do that, girl. Yeah, yeah. Come on, girl.
พวกกูน่าฝึกอ่อนเมื่อฝึกวิชา กูพ่นควันแล้วก็หายไปที่ลับตา Big P ไม่ใช่ Big C with the big ยาในมือกูถือแก้วขับไม่ได้ walk to the club มือกูถือ double cup แล้วกูเห็นพวกสาวๆที่จะพลิบตาแอลกอฮอล์ที่ไม่จับกูไป smoke กัน the pub Baby girl เธออยากกลับให้เธอซิปมา
แล้วกูเป็น sip เป็น surf ไม่ใช่วิสกี้ในชีวิตจริงไม่ใช่ละครอยู่ในดิสนีย์และฟอชีวิตฮิปฮอปด้วยโทมี่ฮิปปี้กูเห็นพวกมึงยังกีกอล์ฟแต่อย่ามา diss พี่
ผมลุง เย้
เนี่ยเห็นปะ